มีโรคเบาหวานโรคความดัน ไขมัน เลือดจาง ริดสีดวง เกลือแร่แร่ในตัวไม่มีหัวเข่าเสื่อม <coughs> โรคกระเพาะ ลำไส้ ทั้งหมดรวมแล้ว8โรคพระเยซูรักษาแม่หายจนหมดทุกโรคเลยหมอบอกว่ายายไปทำอะไรมา บอกว่า มันโรคยายหายไปไหนหมด8โรคไม่มีอะไรเหลือเลยแต่ก่อนนี้กินยาวันหนึ่งตก30เม็ด ตอนนี้เหลือ2เม็ดครึ่ง นอกจากนั้นมาแล้วก็ไม่ได้กินอีกเลย อธิษฐาน ทุกวัน อธิษฐานว่า องค์พ่อพระบิดาเจ้าลูกเป็นโรคอย่างนี้อย่างนี้ รักษาลูกด้วยพระเยซูพูดตรงๆเลยขอ ใช่ลูกไม่ได้ไปพึ่งพาใครแล้วลูกไม่อยากไปหาหมอแล้ว เพราะหมอก็ช่วยไม่ได้เพราะหมอบอกว่าโรคพนี้ไม่หายเพราะยายเป็นโรคเบาหวานมา20 กว่าปี แล้วลูกมาหายได้ยังไงทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเป็นอยู่จะหายไปหมดทุกโรคพระเจ้ารักษาได้จริงๆ ใครไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่เนาะเพราะว่าพระเจ้ารักษาได้จริงๆรักษาลูกได้ลูกเป็นคริสเตียน3 เดือนพระเจ้ารักษาลูกหมดทุกโรคเลย